วิวสวยๆ หมู่บ้านชายแดนไทยลาว บ้านฮวกครับ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยา ฝั่งตรงข้ามเรา เป็นแขวงชัยบุรีประเทศลาว ตัวนี้วิวของในหมู่บ้านครับ วิวในหมู่บ้าน เราจะสังเกตเห็น ยอดภูเขาจะมีหมอกคลุมอยู่ ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้าน โอ้วิวงามสุดยอดเลย งามคักงามแน่ข้ามไปทั้งภูพุ่น ไปอัน ฝั่ง ลาวครับ นี่บ้านเพิ่นนี่ อยู่บนภูเขาเลย อันนี้ก็มันก็เป็นทางลาดชันเขาเจ้าก็เฮ็ดบ้านอยู่จั่งซี้เลย เฮ็ดอยู่ อยู่บนไหล่เขานั่นนะ โอ้ ออนซอนเนาะ วิวเพิ่นงามอีหลีนะ มีบ้านอยู่เหมือนได้ได้ชมวิวไปในตัวเลยนะ ข้างล่างก็เป็นทางขึ้นมาได้ ไปมาไปมาเดินทางได้เบิดทางพู้นก็มีบ้านอีก หลายหลัง เลาะเลาะไปเรื่อยๆครับไปทางพู้นก็เป็นบ้านอีก แต่บ่าวโจยามพี่น้องเบิ่งหม้องนี้ มันมีความสวยงามวิว ตรงนู้นเป็นอะไรอ่ะ มีรถบรรทุกอยู่น่าจะมีการก่อสร้างอะไรที่อย่าง แต่ว่าดูหมู่บ้านแถวนี้ก็ ถือว่าก็โอเค เห็นตรงนู้นไม่รู้ว่าสวนอะไรตรงนั้นอ่ะ สวนหยังพี่น้องพี่น้องเห็นบ่สวนลำไยบ่หรือสวนยางพารา แถวๆนี้ป่าข้างล่างนี่มันเป็นสวนยางพาราเบิดเด้แต่ว่า เลยมองนี่ไป ก็เป็นเขตภูเขาข้างบนแหละนะแต่ข้างล่างโซนข้างล่างนี่ ยังเป็นอันสวนยางพาราของชาวบ้านอยู่